เขมรฝากถาม นักท่องเที่ยวจีนล้นไทย เดี๋ยวไทยก็จะกลายเป็นเมืองจีน ไม่เชื่อ รอดู กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปดูคอมเมนต์ของคนเขมรที่พวกเขาได้ไปคอมเมนต์อยู่ในเพจเพจหนึ่งที่ได้มีการแชร์คลิปนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทยกันนะครับ ส่วนมากคอมเมนต์ก็จะออกแนวอิจฉากันอย่างมากเลยครับ ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่แอดมินไปดูมา ก็จะเป็นคอมเมนต์แนวอิจฉานั่นแหละครับทุกคน และก่อนจะไปรับชมคลิปฝากทุกคนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ซึ่งสำนักงานซินหัวรายงานว่าช่วงวันหยุดยาวเนื่องในวันศาสตร์จีนวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหก ที่ประสานรวมกับเนื่องในเทศกาลไหว้พระจันทร์วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนกลายเป็นสัปดาห์ทองระยะ แปด วัน คือวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ หก ตุลาคม ที่ประชาชนชาวจีนจำนวนไม่น้อยพากันจับจองการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศและประเทศไทย โดย ซีทริป บริษัทผู้ให้บริการจองบัตรโดยสารชั้นนำ เปิดเผยว่าปริมาณการจองผลิตภัณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศช่วงไม่นานนี้ เพิ่มขึ้นเกือบ ห้า เท่า เมื่อเทียบกับปีต่อปี ขณะความต้องการเดินทางช่วงหยุดยาวในเทศกาลไหว้พระจันทร์และวันศาสตร์จีนยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวจีนในฐานะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มีความสำคัญของไทยได้ครองส่วนแบ่งขนาดใหญ่ในตลาดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติของไทยตลอดหลายปีที่ผ่านมา โดยเมื่อปี หกสอง มีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเยือนไทยมากกว่า สิบ ล้านคน ครองส่วนแบ่งหนึ่งในสี่ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งหมดในไทย ทั้งนี้ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน หลังจากทางการจีนกลับอนุมัติการเดินทางการท่องเที่ยวต่างประเทศเนื่องจากใช้เวลาเดินทางไม่นานขอวีซ่าได้สะดวก และสืบเนื่องมาจากประเทศไทยฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น และสืบเนื่องมาจากความนิยมการท่องเที่ยวไทยยังคงต่อเนื่องจนถึงฤดูร้อนของจีน โดยข้อมูลจาก ยูมีทริประบุว่ากรุงเทพครองอันดับหนึ่งของจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวชาวจีน ซึ่งนักท่องเที่ยวชาวจีนเยือนต่างประเทศเพิ่มขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบ เท่าในช่วงวันหยุดยาว โกลเด้นวีค ซึ่งหลังจากท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง X หรือ Twitter แสดงความยินดีที่ชาวจีนสนใจเดินทางเยือนยังประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น หลังรัฐบาลไทยออกนโยบายฟรีวีซ่าชั่วคราวให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนและนักท่องเที่ยวชาวคาซัคสถาน ล่าสุด เรื่องที่พี่น้องชาวจีนตอบรับนโยบายฟรีวีซ่าชั่วคราวของรัฐบาลไทย แล้วรู้สึกดีใจแทนพี่น้องประชาชน และผู้ประกอบการไทยเป็นอย่างมาก เพราะชาวจีนตัดสินใจเที่ยวเมืองไทยมากขึ้น โพสต์ของนายกเศรษฐายังกล่าวด้วยว่าประเทศไทยยินดีมากที่ได้ต้อนรับพี่น้องชาวจีนทุกคนครับ ประเทศเรามีทะเลที่สวยงาม อาหารไทยที่หลากหลาย หวังว่าทุกท่านจะท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและประทับใจนะครับ ทั้งนี้นโยบายฟรีวีซ่าของรัฐบาลไทยมีขึ้นในช่วงสัปดาห์ทอง Golden Week ของจีน ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวเนื่องในวันชาติจีนและสัปดาห์ทองในปีนี้ ยังตรงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์ทำให้หยุดยาวมาหลายวัน อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในวันหยุดยาวครั้งแรกที่ประชาชนชาวจีนสามารถเดินทางอย่างอิสระเสรี หลังผ่านพ้นช่วงบังคับใช้มาตรการจำกัดการระบาดโควิด สิบเก้า ทางด้านสำนักข่าวซินหัว สื่อใหญ่ทางการของจีนได้แพร่ภาพ ผู้คนคับคั่งในสถานีรถไฟจีน เป็นเหมือนเอกลักษณ์การเริ่มต้นการเดินทางในช่วงวันหยุดยาว Golden Week โดยภาพข่าวได้สะท้อนให้เห็นถึงบรรยากาศของกองทัพนักเดินทาง หรือนักท่องเที่ยวที่เตรียมตัวเข้าแถวรอขึ้นรถไฟกันอย่างคับคั่งที่สถานีรถไฟในเมืองหลายแห่งของจีน อาทิปักกิ่ง อู่หัน เซินเจิ้น และเจียงโจว เพื่อออกเดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาลไหว้พระจันทร์และวันชาติจีน นอกจากชาวจีนจะเดินทางเที่ยวในประเทศของตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกำแพงวัดและต่อมานักท่องเที่ยวชาวจีนชอบเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ นั่นก็คือมาเที่ยวประเทศไทยนั่นเอง และต่อไปแอดมินจะพาทุกคนไปดูคอมเมนต์ของคนเขมรกันนะครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ตามที่แอดมินได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละครับ คอมเมนต์คนเขมรคนแรก อย่าเพิ่งดีใจไปเลยครับ ประเทศไทย คนไทย ตอนนี้เพียงแค่ฟรีวีซ่า เป็นการหลอกนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเที่ยวแค่นั้นเอง ต่อไปถ้าไม่มีฟรีวีซ่า ประเทศไทยก็จะไม่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้ คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา อยากให้ประเทศไทยลองไม่ทำฟรีวีซ่าดู ว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบนี้ไหม จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าให้มอง ถ้าเป็นช่วงปกติ จะไม่มีนักท่องเที่ยวแบบนี้แน่นอน คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา มันเป็นกลยุทธ์ที่ดีมาก ที่ทำฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถาน ถ้าว่ากัมพูชาทำได้เหมือนกับประเทศไทย มันก็คงจะดี ทำฟรีหลายๆอย่าง อย่างเช่นไทยทำฟรีวีซ่า ส่วนประเทศของเราก็ทำฟรีวีซ่าเหมือนกัน แต่ก็หาอะไรที่มาทำฟรีให้กับนักท่องเที่ยวเพิ่มก็ยิ่งดี คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา ดูจำนวนนักท่องเที่ยวแล้ว และส่วนมากก็จะเป็นชาวจีนและคาซัคสถานแค่นั้น ถ้าประเทศอื่นไม่มีฟรีวีซ่าเขาก็ไม่มาเที่ยวประเทศไทยหรอกครับ คอมเมนต์คนเขมรคนต่อมา ที่จริงการทำฟรีวีซ่าทุกประเทศก็น่าจะทำได้ แต่ไทยทำก่อนก็จะได้เปรียบ ถ้าทำในช่วงฤดูการท่องเที่ยว บอกเลยว่าไทยไม่มีที่ให้นักท่องเที่ยวเที่ยวอย่างแน่นอน เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมาเยอะมาก คอมเมนต์คนเขมรคนสุดท้าย ก็แค่ทำฟรีวีซ่า โม้ว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวไทยเยอะ มันก็แน่นอนล่ะครับ เพราะถ้าไม่มีฟรีวีซ่า ก็จะไม่มีใครมาเที่ยวเหมือนกับบ้านเราตอนนี้ อย่าเพิ่งดีใจไปเลย คนไทย อย่าเพิ่งดีใจไปเลย และนั่นแหละครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่ของคนเขมรก็จะเป็นออกแบบอิจฉาอย่างชัดเจนเลยนะครับทุกคน แล้วทุกคนล่ะครับ จะมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับผม